สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ในช่วงของเดือนสิงหาคมปี 2567 เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Death Six of Wands Justice The Hangman Five of Swords The Sun Four of Wands King of Pentacles Four of Cups Eight of Pentacles ค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์คนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้ มีความเครียดความกังวลความสับสน บางทีมันเป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆนะคะ หรืออะไรที่มันจบสิ้นไปแล้ว แต่มันก็ไม่จบสักที มันยังวนเวียนกลับมาณจุดเดิม มันเป็นความ รู้สึกที่แบบเจอเรื่องเดิมๆ เจอคนเก่าๆ เจอแบบซ้ำๆซากๆ ไม่ไปไหนสักที เหมือนจะหาย เหมือนจะหลุดพ้น เหมือนจะ หนี เหมือนจะจบ แต่ก็ไม่จบ มันยังวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ มันยังวนเวียนอยู่แบบนี้ จนทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่า บางครั้ง มันเป็นกรรม ที่จะต้องยอมรับ มันเป็นกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นกรรมที่แบบ จะต้องเผชิญกับความทุกข์อะไรที่มันซ้ำซากที่มันวนเวียนอยู่แบบเนี้ย มันไม่ไปไหนสักที ชีวิตมันไม่เดินหน้าสักที เหมือนจะดี แต่มันก็ยังกลับมาอีก อะไรประมาณนั้น จนคุณรู้สึกว่าท้อเหนื่อย อยากพักแล้วนะคะ อยากพักเหนื่อยจริงๆ ไม่ไหวแล้วนะคะ ในความรู้สึก ในความสัมพันธ์ แล้วก็สิ่งที่ได้พบเจอ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และตรงนี้จนแบบ เหมือนนักรบอะความรู้สึกเหมือนแบบสู้มาอย่างยาวนาน สู้มาจนท้ออะไรเดิมๆแล้ว มันไม่ชนะสักทีอะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบอยากวางละ อยากวางดาบละ ไม่สู้ละ ไม่ไหวละนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะคิดอะไรแล้วประมาณนั้นนะคะ อะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆ บางครั้งบางคนสำหรับชาวธาตุดิน มันเหมือนกับ ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ แม้แต่ความรู้สึกที่มีมัน แห้งเหือดหายไปหมดแล้ว ความสัมพันธ์นะคะ กลายเป็นแบบชินชาไปในความรู้สึกจน จนมันด้านชาไปหมดในหัวใจนะคะ ซึ่งต่อไปเนี้ย เหมือนกับชีวิตของคุณมันจะกลับนะ มันพลิกนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องชนะ คุณต้องชนะ มองอีกมุมหนึ่ง คุณต้องชนะให้ได้ ในความรู้สึกแบบนี้ เอาตัวเองออกมา แล้วคุณจะพบว่าถ้าคุณเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง หรือมันอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ตัดสินใจด้วยก็ได้ ตัดสินใจนะคะ สำคัญ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมันมีอะไรที่จะต้องคิด มากกว่านี้ นะคะ แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จ แล้วคุณจะเอาชนะมันได้ Six of Wands มันคือชัยชนะ นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า มันคือชัยชนะ มันคือการต่อสู้ ถ้าคุณสู้ แล้วคุณจะชนะ ชนะได้หัวใจคุณ ชนะได้ คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ จากความเครียด จากอะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆซากๆ ไม่ไปไหนสักทีนะคะ เนี่ยปล่อยวาง แล้วคุณจะพบว่าในชีวิตมันยังมีสิ่งที่สวยงาม มันยังมีสิ่งที่สวยงาม ยังมีอะไรที่คุณจะต้องคิด ที่จะต้องทำ ที่จะต้องเดินหน้า มันมีอะไรที่เยอะแยะนะคะ ที่มันเป็นความสุข ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง มันอยู่ที่ตัวคุณ Justice มาบอก การตัดสินใจด้วยความถูกต้อง ด้วยความชัดเจน ด้วยความยุติธรรมนะคะ ไม่ได้เอ็นเอียงไปไหน แต่บางครั้งชาวธาตุดินเหมือน ยังไม่กล้า ใครบางคนก็คือมีราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร นะคะ ภายใน3ราศีนี้ อาจจะมีใครบางคนที่ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะเลือกนะคะ ไม่กล้าที่จะเลือก ก็ยังถูกปิดตาไว้อยู่แบบนี้ รู้ทั้งรู้ เห็นทั้งเห็น แต่บางครั้งอาจจะต้องรอในเรื่องของ เวลาความเหมาะสม หรือว่าด้วยอะไรก็ตามที่มันเป็นการผูกมัด จิตใจทางร่างกายคุณอยู่นะคะ รอเวลา ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ตัดสินใจก็เลือกทางเดินที่ดี ที่มันทำแล้วชีวิตของคุณ มันดีขึ้น และมันส่งผลให้คุณมีความสุข ก็ทำไปนะคะ แล้วคุณจะได้รับ The Sun ก็เข้ามาบอก มันคือความสุข ความหวัง ความสำเร็จ และคุณจะรู้สึกว่าในชีวิต มันมีอะไรที่จะต้องคิด ที่จะต้องเดินหน้า ความสุขมันรอคุณอยู่ อยู่ที่คุณเท่านั้นที่จะก้าวเดินออกมาไหมนะคะ The Sun ความสุขรอคุณอยู่นะ ความสุขความสำเร็จนะคะ สิ่งต่างๆ มันรอคุณอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ รักตัวเองนะคะ รักตัวเองได้เมื่อไหร่ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขมันรอคุณ อยู่ แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จ แล้วคุณจะเลือกได้ คุณจะมีชัยชนะให้กับตัวเองมากขึ้น จิตใจของคุณมันจะดูสดชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ ให้ความสุขกับตัวเอง คุณค่าก็จะตามมานะคะ สิ่งดีๆมันก็จะตามมา มันอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรักตัวเองให้เป็นนะ ชาวธาตุดินในช่วงตรงนี้นะคะ ไปเที่ยวบ้าง ไปเที่ยวบ้างออกงานบ้างสังสรรค์บ้างกับเพื่อนบ้าง แล้วคุณจะพบ แล้วคุณจะได้เจอใครบางคนเข้ามา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ทุ่มเทกับความรัก เป็นคนที่จริงจัง แล้วก็หนักแน่นมากนะ คนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เป็นเศรษฐี เป็นคนมีเงินนะคะ มีฐานะนะคะ หน้าตาดี แล้วก็อาจจะรวมถึงในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานด้วยหนักแน่น ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักก็หนักแน่นตรงไปตรงมาจริงจัง พร้อมที่จะดูแลคุณได้เลย อาจจะตัวคุณเองนั่นแหละ อาจจะมีความกังวลบ้างนะคะ มีความกังวลบ้าง แต่ที่จริงมันก็ดีอยู่นะ แต่บางคนบางครั้งมันยัง มีความสับสนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พร้อมที่จะเปิดตัว เพราะสุดท้ายแล้วตัวคุณก็ต้อง เลือกแล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวคุณนั่นแหละ อะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข นะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ เลือกทำนะคะ รักตัวเองบ้าง อย่ารักคนอื่นมากไป เพราะถ้าคุณรักคนอื่นมากไป ความรู้สึกอิสระ หรือความสุขในใจในตัวคุณที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ คุณเอาตัวไปผูกพัน ไปตั้งเป้าหมาย ไปวางไว้กับคนอื่นมากเกินไป เหมือนกับว่าไปคาดหวัง ความสุขจากคนอื่นมากเกินไป เอาความสุขตัวเองไปให้คนอื่น แล้วคุณก็ไปคาดหวังตัวของความสุขว่าจะเกิดกับคนอื่นมากเกินไป พอเขาทำไม่ดีไม่ถูกใจ มันก็จะเกิดความทุกข์ย้อนกลับมาหาคุณ ถ้าคุณเอาใจคุณกลับมาไว้ที่ใจคุณเองนะคะ แล้วก็สร้างความสุขกับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังกับคนอื่น รักตัวเอง คุณก็จะพบว่ามันเป็นความสุขที่มันอิสระ มันใจฟู อยากทำอะไร อยากไปไหน อยากเที่ยวนะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณในการที่จะ ตัดสินใจในการที่จะเลือกทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะคะ ให้ชีวิตมันดีขึ้น รักใครก็ไม่เท่ารักตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ และคุณจะรู้ว่าความรัก มันก็ง่ายๆแบบนี้นี่เอง มันไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งละกันนะคะสำหรับความรักคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน เพราะมัวแต่ไปรักคนอื่นมากเกินไป Nine of Cups Nine of Wands The Lover มีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์จริงๆด้วยนะคะไพ่สรุปว่าคุณจะได้เจอความรักที่ดีนะ The Lover คือไพ่ความรักไพ่คู่รักจะได้เจอคู่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่เข้ามานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่แบบตามหากันมาอย่างยาวนานนะคะ ช่วงเนี้ยจะได้เจอกามเทพแผงสอนแล้วความรักความสัมพันธ์ เป็นการเดินทางมาของใครบางคน จะได้เจอคนที่ เดินทางมาจากแดนไกลด้วยก็ได้นะคะ มีความห่วงใยความใส่ใจ อีกคนก็เป็นคนที่ มั่นใจนะ เป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ เป็นคนที่ มีต้นทุนชีวิตที่ดี แล้วก็มั่นคง อยากจะเข้ามาจีบคุณเหมือนกัน มีทั้งทางไกลทางใกล้ แล้วก็คนที่อยู่ในเครื่องแบบ ความรักความห่วงใยความใส่ใจที่จะมอบให้กับคุณเหมือนกัน The Lover ก็คือคู่รัก กามเทพแขวงสอน อาจจะเจอคนที่ใช่ คนที่ตามหา คนที่มีบุญวาสนาที่จะได้มาพบมาเจอกับตัวคุณ เป็นความรักที่มัน ต่างฝ่ายต่างรอกันแล้วได้มาเจอกัน ลงตัวที่สุดในความรักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คนรักของชาวธาตุดินนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้างในช่วงตอนนี้ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของคนรักให้นะคะ The Moon มีความกังวลเหรอ Six of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Wands เขากำลังกังวลกับบางเรื่องที่จะต้องเคลียร์ที่จะต้องทำอยู่หรือเปล่า หรือเขามีความทุกข์ บางทีมันมีความทุกข์ มันต้องเดินหน้านะคะ สละให้มันทิ้งไปความอะไรที่มันทุกข์ที่มันเสียใจหรือความกังวล ถ้าคิดว่าจะเดินหน้าต่อไปนะ แล้วเขาก็คิดอย่างนั้น แล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับทุกปัญหาหรือว่าหน้าที่การงานหรือว่าเกี่ยวอะไรที่มัน มีเรื่องราว มีสตอรี่ที่มันค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เขาก็มั่นใจแล้วเขาก็หนักแน่นนะคะ หนักแน่นเขาคิดแบบนั้น แต่บางครั้งมันยังมีความกังวล แต่ก็ต้องเดินทางออกมา ถ้ามันทุกข์ ถ้ามันเครียด ถ้ามันเศร้าอ่ะ ก็ต้องเดินออกมานะคะ อย่าไปอยู่ณจุดนั้น แล้วก็ พร้อมนะ พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะมีอุปสรรค มีปัญหา หรือความหนักแน่น หรือความท้าทายใดๆก็ตามนะคะ คนนี้ดูเข้มแข็งนะ ดูเข้มแข็ง แล้วก็พร้อมที่จะแบบท้าชนกับทุกปัญหาที่จะเข้ามาด้วย แต่ก็ต้องมีสติทุกครั้งที่จะทำนะคะ คนรักของชาวธาตุดินนะคะ เป็นใครกัน The Tower คนเก่าหรือเปล่า The High Priestess นะคะ The Hermit Temperance Five of Cups Seven of Wands อาจจะหมายถึงคนเก่า อาจจะหวนกลับมา แล้วก็ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ แล้วก็กรกฎพิจิกมีน เมถุน ตุลกุมก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ คนรักของชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้ บางคนเป็นความคนเคยคบกัน แต่เขาก็พร้อมที่จะปรับตัวนะ อาจจะมีการปรับตัว มีการเปลี่ยนแปลง มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตมันจะต้องดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่บางครั้งมันก็มีความเหงา หรือคนที่เคยถูกทิ้ง ถูกปล่อยประมาณนั้น คนที่อยู่ในความเหงา ความเศร้า มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามันสับสนอะ พอไม่ได้เจอก็คิดถึง นะคะ พอไม่ได้เจอก็คิดถึง แต่พอกลับมามันก็ ต้องเปลี่ยนอะ ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะ ต้องคุยกัน ประมาณนี้นะคะ ต้องคุยกัน เพราะเหมือนกับ เขาถูกทิ้งหรือเปล่า เขาถูกบอกเลิกอะไรประมาณนั้น แต่เขาก็ยังรอนะ เหมือนเขายังรักคุณอยู่อะ แล้วเขาก็ยังรอที่อยากที่จะกลับมา แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัว เปลี่ยนแปลง ขอโทษนะคะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม อะไรที่เคยทำไม่ดีนะคะ ประมาณนั้น ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็อยากที่จะ เริ่มต้น ความรักไปกับคุณนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ความรัก ของชาวธาตุดินนะคะ สำหรับคนที่สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ